จากผมบางสู่ผมหนาผมช่วยมาแล้วกว่า 1,000 เคสนะครับปัญหาผมร่วงผมบางส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจาก 2 ปัจจัยหลักๆ ปัจจัยแรกคือฮอร์โมนที่มีชื่อว่า DHT ครับเจ้าฮอร์โมนตัวนี้มันร้ายกาจนะฮะมันทำร้ายรากผม ถ้าเกิดว่าใครที่มีปริมาณฮอร์โมน DHT สูงหรือว่ารากผมไวต่อฮอร์โมน DHT เนี่ยเมื่อเจอเข้าไปทำให้รากผมเนี่ยมันเล็กลีบบาง แล้วถ้าไม่รีบรักษานะถ้าปล่อยไว้จะทำให้รากผมเนี่ยมันตายได้ในที่สุด ผมก็จะไม่เกิดบริเวณนั้นก็จะเป็นปัญหาหัวล้านตามมาสาเหตุที่2เนี่ยคือการขาดพวกวิตามินสารอาหารแร่ธาตุต่างๆรับประทานอาหารไม่เพียงพอไม่ครบ5หมู่นะครับรากผมเราเนี่ยมันก็ต้องการอาหารไปเลี้ยงเช่นเดียวกันถ้าเพื่อนๆขาดอาหารพวกนี้เนี่ยก็ทำให้แสดงออกมาในสุขภาพเส้นผมที่มันไม่ดีอ่ะผมขาดร่วงง่ายนะครับผมเริ่มบางนะครับหนังศีรษะแสกเริ่มกว้างอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นปัญหาตามมานะครับวิธีแก้เนี่ยคือเราจะต้องยับยั้งฮอร์โมน DHT แล้วก็เพิ่มสารอาหารพวกนี้ ซึ่งในวิตามินผมของ Ideal H ตัวนี้นะครับที่ผมได้คิดค้นวิจัยขึ้นมาเนี่ยมันช่วยลูกค้ามาแล้วกว่า 1,000 เคสนะครับแล้ว 90% เนี่ยก็พอใจซื้อซ้ำนะครับคือมันเริ่มต้นมาจากที่ผมช่วยคุณแม่ผมอะนะครับคุณแม่มีปัญหาผมร่วงผมบาง แล้วพอมันเห็นผลปุ๊บเนี่ยนะครับมันดีขึ้นเนี่ยสักระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยผมก็เฮ้ยนำออกมานะครับแบ่งปันกับลูกเพจนะครับแล้วก็เริ่มวางจำหน่ายนะครับตอนนี้เนี่ยแต่ละคนใช้แล้วก็ติดใจนะครับก็ชอบแล้วก็ซื้อซ้ำนะครับซึ่งในวิตามินเนี่ยนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยอาหารผมทั้งหมด 21 ชนิดนะครับมันช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง และถ้าใช้ร่วมกับโทนิกนะฮะทาก่อนนอนนะครับก็จะช่วยทำให้บำรุงจากภายนอกและผมก็จะแข็งแรงดกดำไวขึ้นนะครับก็แนะนำนะครับให้ทานวิตามินทั้งเช้าและเย็นแล้วก็ใช้โทนิกนะครับร่วมกันเป็นเซต3ไปเลยนะครับซึ่งเซตนี้จัดโปรพิเศษอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับจากราคาเต็ม 4,070 บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์ @kruwoody มาสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ